สวัสดีครับผมหนุ่มเสียงฮิตคิดแล้วรวยหรือหนุ่มหน้ามนคนหน้าเดิมคิดธรรมขันธ์นะครับวันนี้จะแนะนำให้รู้จักสำนักงานของผมนะครับ สำนักงานตั้งอยู่ที่เขตเทศบาลนครรังสิตใกล้ๆกันนะครับเลยเทศบาลมานิดนึงนะครับจะเห็นซอย 25 ตลาดกลางรังสิตท่ารถประทุมนะครับหรือตลาดติลพรพัฒน์นะครับใกล้ๆกับร้านข้าวสารใกล้ๆกับร้านตัดผมใกล้ๆกับร้านคิดคิดบูติกนะครับเข้ามาจากปากซอย 50 เมตรนะครับเดินขึ้นมาชั้น 2 ชั้น 3 นะครับจะเห็นสำนักงานนะครับนี่สำนักงานของผมนะครับ เรามีตู้ได้รับรางวัลนะครับ เดินเปิดห้องประชุมเข้ามาห้อง สำนักงานก็จะบรรจุได้ประมาณ 20-35 คนนะครับอันนี้คือ สำนักงานกว้างขวางครับร่มรื่นชื่นใจมีรูปหลวงปู่ทวดหลวงปู่ครูบาอาจารย์หลวงปู่โตนะครับบุรษัทแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงอยู่ตรงนี้นะครับ ขอช้างนะครับหลวงปู่เสา องค์พระสังฆราชหลวงปู่สดนะครับ แล้วก็นี่ รูปหลวงปู่ทวดหลวงปู่คล้ายหลวงปู่มั่นนะครับหลวงปู่คูณหลวงปู่เงิน เข้ามาก็จะได้ยินเสียงเพลง ขอพรหลวงพ่อนะครับแววหวานนะครับ ทำสมุนไพรต้องมีครูบาอาจารย์นะครับพ่อปู่หมอชีวกโกมลพัฒน์นะครับ และพ่อปู่พรหมเมธและกับ เศียรพ่อปู่นะครับและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเพื่อ ยึดเหนี่ยวยึดมั่นนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ธุรกิจในการทำธุรกิจราบรื่นนะครับความเชื่อส่วนบุคคลนะครับหลวงปู่เงิน นะครับหลวงปู่คล้ายวาจาสิทธิ์นะครับนี่แล้วก็องค์สมเด็จพระนเรศวรพระเจ้าตากสินบุรษัตริย์นะ นี่ก็บุรกษัตริย์ทั้งหลายทั้งปวงนะครับ ห้องประชุมก็จะมีทั้งโน้ตบุ๊กมีทั้ง ทุกจอโปรเจคเตอร์นะครับ บรรจุได้มากมายนะครับคนใดมาเรียนรู้เครือข่ายออนไลน์นะที่นี่นะครับเปิดสำนักงานที่นี่อยู่ที่ตลาดกลางรังสิตนะครับคนไหนใครอยากจะประสบความสำเร็จในทำธุรกิจออนไลน์ธุรกิจเครือข่ายนะครับธุรกิจเครือข่ายออนไลน์มาที่นี่นะครับไม่ผิดหวังนะครับ โทรหานะครับโทรเข้ามานะครับ 0868969594 นะครับ 0868969594 หรือ ID Line K 0868969594 นะครับ แล้วมาพบกันนะครับตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึง 1 ทุ่มนะครับจองคิวเข้ามาใครอยากมาปรึกษาหารือสนทนาพาทีนะครับแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันครับในด้านทำเครือข่ายทำสมุนไพรหรือความรู้เกี่ยวกับ การทำมาหากินในยุคใหม่นะครับเขาเรียกว่าออนไลน์ทำบนมือถือนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ได้มาเรียนรู้และไปทำมาหากินประสบความสำเร็จนะครับผมหนุ่มเสียงฮิตคิดธรรมขันธ์พร้อมที่จะให้ ความรู้และแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับทุกๆคนขอให้ประสบความสำเร็จนะครับสวัสดีครับ